นี้ก็หายากนะครับ เขาจะมีอุดเทียนชัยนะครับ มีอุดเทียนชัยหลวงพ่อหวั่นลงไปด้วยนะครับ รุ่นเนี้ยครับ พิธีปลุกเสกดีมากครับ เกจิร่วมเสกหลายคณาจารย์นะครับ เริ่มรายการแรกวันนี้ครับ วันนี้ผมมีนะครับ เหรียญบาทตาครุฑหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณจังหวัดพิจิตรนะครับ เหรียญขวัญถุงปี 17 นะครับ รุ่นเนี้ยครับ หลวงพ่อหวั่นท่านนะครับปลุกเสกนะครับ เป็นขวัญถุงในปี 59 นะครับ มาแบ่งปันกันด้วยครับ รุ่นเนี้ยครับ เหรียญบาทขวัญถุงนะครับ ไม่ต้องเสกก็เข้มขลังครับ เหรียญ 17 นะครับ ก็เด่นทางด้านนะครับ ป้องกันภัยแบบเนี้ยพี่ ดีนักแลนะครับ รุ่นเนี้ยครับ มีต่อโค้ดหลวงพ่อหวั่นต่อโค้ดนะ ชัดเจนเลยนะครับ เหรียญบาทตาครุฑนะครับ หลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณปลุกเสกเป็นขวัญถุงนะครับ รุ่นเนี้ยครับ เอาไปนะพี่นะ เหรียญละ 160 บาทเท่านั้นนะครับ มาพร้อมซองเดิมๆครบแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีนะครับเป็นรูปถ่ายสมเด็จกฐิน 61 ให้ด้วยนะครับ รุ่นเนี้ยครับ แล้วก็ด้านในก็จะมีเป็นเหรียญ 25 สตางค์ต่อโค้ดหลวงพ่อหวั่นนะครับ รุ่นเนี้ยครับ มาพร้อมซองเดิมๆนะครับ เหรียญละ 160 บาทเท่านั้นนะครับ รุ่นเนี้ยครับ ต่อมาเลยนะครับ มาที่รายการเหรียญนะครับพลิกชีวิตของหลวงปู่อิ่มนะครับ วันนี้ได้เข้ามา 2 องค์นะครับ รุ่นเนี้ยครับ ปี 2567 นะครับพลิกชีวิตก็เด่นทางด้านนะครับ ป้องกันภัยแบบเนี้ยพี่ พลิกชีวิตเหนือดวงนะครับ กับดวงชะตาครับ หนุนดวงแบบเนี้ยพี่ ด้านหลังพระปิดตานะครับ วัดทุ่งนาใหม่ปี 67 นะครับ มีรันเล่กำกับชัดเจนด้วยนะครับ วันนี้ได้เข้ามา 2 เหรียญนะครับ เหรียญรุ่นเนี้ยครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ ต่อโค้ดชัดเจนนะครับ รุ่นเนี้ยครับ มีต่อโค้ดวัดชัดเจนครับพลิกชีวิตนะครับ หันข้างแบบเนี้ยพี่เอาไปเหรียญละ 250 บาทพอครับ ของหลวงปู่อิ่มนะครับ วัดทุ่งนาใหม่นะครับ ลงยาพื้นขาวนะครับ รุ่นเนี้ยครับน่าบูชาเลยนะครับ เหรียญพลิกชีวิตนะครับ รุ่นเนี้ยครับถ้าเกิดมองผิวเผินก็จะคล้ายๆของนะครับหลวงปู่มหาศิลานะครับต่อมาเลยครับมาที่รายการเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะองค์เนี้ยครับเป็นรูปหล่อท้าวเวสสุวรรณนะครับบันดาลทรัพย์พันล้านนะครับ หลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่เหมือนกันนะครับ รุ่นเนี้ยครับ ลงยาครับ ลงยานะครับ สีน้ำเงินแดงแบบเนี้ยพี่สวยเลยนะครับเขาเรียกว่าลงยาเครื่องทรงแบบเนี้ยพี่รันเลขกำกับชัดเจนนะครับ ต่อโค้ดหลวงปู่อิ่มชัดเจนแบบเนี้ยพี่สวยเลยครับเอาไปองค์ละ 150 บาทพอครับผมมียอดมาแบ่งปันนะครับ 2 องค์นะครับท้าวเวสสุวรรณก็เด่นทางด้านนะครับ โชคลาภแบบเนี้ยพี่ เอาไว้ตั้งหน้าร้านแบบเนี้ยพี่เรียกลูกค้าดีนักแลนะครับ รุ่นเนี้ยครับท้าวเวสสุวรรณหลวงปู่อิ่มนะครับ แล้วก็ต่อมาเลยครับมาที่รายการเสือนะครับ เสือไม้พยุงครับ รุ่นเนี้ยครับปี 2568 รุ่นล่าสุดของหลวงพ่อกวยครับแกะมาจากไม้พยุงครับ ไม้มงคลพยุงชีวิตแบบนี้ครับ หมดจากวัดไวมากนะครับ รุ่นเนี้ยครับ รายการไม้แกะตอนนี้พี่หลาย ๆ รายการก็หมดจากวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเสือเนี่ยหมดเป็นนะครับตัวแรกๆเลยพี่รุ่นเนี้ยครับเอาไปตัวละ 300 บาทพอครับ เสือไม้พยุงนะครับ ทุกปีทุกปีครับวัดจัดสร้างนะเสือนะครับขึ้นมาครับก็จะหมดวัดไวนะครับเพราะว่าเสือเป็นเครื่องรางเกี่ยวกับทางด้านมหาอำนาจนะครับ พี่ๆทหารตำรวจนะครับ ชอบบูชากันนะครับ เอาไปตัวละ 300 นะครับ ส่งฟรีนะครับ เหลือ 2 ตัวแล้วนะครับพี่นะ แล้วก็ต่อมานะครับ วันนี้ผมเฉลี่ยแบ่งปันให้นะครับ ช้าหมดนะครับ เหรียญรุ่นเนี้ยครับ เหรียญท้าวเวสสุวรรณบันดาลทรัพย์นะครับ รุ่นเนี้ยครับ ท้าวเวสสุวรรณเศรษฐีเจ้าทรัพย์ของหลวงพ่อวิชัยนะครับ รุ่นเนี้ยครับ ท้าวเวสสุวรรณรุ่นนี้ออกในช่วงปี 63 นะครับ เศรษฐีเจ้าทรัพย์นะครับ รุ่นเนี้ยครับ ลันเล่กำกับชัดเจนนะครับ ผมมีมาแบ่งปัน 2 องค์นะครับ รุ่นเนี้ยครับ ท้าวเวสสุวรรณนั่งบัลลังก์ครับ เด่นทางด้านมหาอำนาจนะ ปกติผมจะเปิดอยู่องค์ละ 350 บาทครับ วันนี้ใครไวใครได้นะครับ รุ่นเนี้ยครับ น่าเก็บเลยครับ ท้าวเวสสุวรรณของหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะครับ หลวงพ่อวิชัยท่านครับ สืบสายตำรับตำราสามองค์ครูบูรพาจารย์ครับ สายหลวงพ่อกวยนะพี่นะ ครูบาอาจารย์ท่านนะครับ สายหลวงปู่ปรง หลวงปู่เย็นแบบเนี้ยพี่ เอาไปนะครับ เหรียญละ 250 บาทพอครับ 250 บาท มี 2 เหรียญนะครับ ช้าหมดครับพี่ บวกบางๆให้เลยนะครับ แล้วก็ต่อมาของหลวงปู่หมุนย้อนยุควัดบ้านจานนะครับ รุ่นรวยพันล้าน 168 นะครับ รุ่นเนี้ยครับ พระมเหสวนหล่อโบราณ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับ รุ่นเนี้ยครับ มเหสวนนะครับ หล่อโบราณแบบเนี้ยพี่ มเหสวนนะครับ ก็เด่นทางด้านครับ มหาอำนาจนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยแบบเนี้ยพี่ มเหสวนหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานย้อนยุคนะครับ รุ่นเนี้ยครับ ออกในช่วงปี 66 นะครับ รุ่นเนี้ยครับ เอาไปองค์ละ 150 บาทพอครับ มเหสวนหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับ รุ่นเนี้ยครับ เกจิชื่อดังครับ สายหลวงปู่หมุนนะครับ ร่วมเสกหลายคณาจารย์ด้วยครับ รุ่นเนี้ยครับ อาทิเช่นนะครับ หลวงปู่เทิงแบบนี้พี่ สายหลวงปู่หมุนนะครับ หลวงปู่เทิงนะครับ หลวงปู่เลศแบบนี้พี่ ร่วมเสกด้วยนะครับ เอาไปเหรียญละ 150 นะครับ มี 2 เหรียญนะครับ แล้วก็ต่อมาเขี้ยวเสือนะครับ เสือนั่งเขี้ยวนะครับ รุ่นเนี้ยครับ หนุมาน ขออภัยนะพี่นะ หนุมานนะครับ หนุมานนะพี่นะ ไม่ใช่เสือนะครับ หนุมานนั่งเขี้ยวนะครับ รุ่นรวยโชคลาภนะครับ รุ่นเนี้ยครับ ของหลวงปู่นะครับ ของหลวงปู่อิ่มนะครับ รุ่นเนี้ยครับ วัดทุ่งนาใหม่นะครับ หนุมานนะครับ ก็เกี่ยวกับนะครับ ทางด้านแบบคล่องแคล่วว่องไวแบบเนี้ยพี่ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยแบบเนี้ยพี่ หนุมานนะพี่นะ ลูกหนุมานตายไม่เป็นนะครับ เอาไปนะครับ องค์ละ 200 บาทพอครับ หล่อโบราณด้วยนะครับ รุ่นเนี้ยครับ หนุมานนั่งเขี้ยวนะครับ รุ่นเนี้ยครับ ป้องกันคุณไสยมนต์ดำต่างๆ ดีมากนะครับ รุ่นเนี้ยครับ วันนี้มีมาแบ่งปัน 1 องค์นะครับ หนุมานนั่งเขี้ยวของหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่นะครับ แล้วก็ต่อมาครับ ของหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่เหมือนกันนะครับ รุ่นเนี้ยครับ พญาครุฑนะครับ รุ่นรวยแสนล้าน หล่อโบราณหลวงปู่อิ่มนะครับ จองจากวัด 199 นะ องค์เนี้ยครับ เอาไปองค์ละ 200 ครับ เหลือองค์เดียวแล้วนะครับ ปกติจะเปิดอยู่องค์ละ 250 นะครับ รุ่นเนี้ยครับ เป็นพญาครุฑนะเด่นทางด้านมหาอำนาจนะครับ หลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่นะครับ หล่อโบราณด้วยนะครับ รุ่นนี้ครับน่าเก็บเลยนะครับต่อมาเลยครับ หลวงปู่แขกครับ สายเหนียวเมืองพิษณุโลกกันบ้างนะครับ รุ่นเนี้ยครับเป็นวัตถุมงคลของหลวงปู่แขกปภาโสนะครับ เกจิชื่อดังนะครับรุ่นเนี้ยครับ รุ่นมงคลชีวิตปี 55 นะครับ หลวงปู่แขกท่านนะครับ จะผสมมวลสารเก่าครูบาอาจารย์ท่านลงไปเยอะเลยนะครับ แล้วก็จะมีเกศานะครับผงจะเป็นผงมวลสารเก่าแบบนี้พี่มีฝังนะครับแร่เสกต่างๆนะพี่นะผงเสกต่างๆครับแล้วก็ฝังตะกรุดจานมือด้วยนะครับรุ่นนี้ครับด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ชมนะครับ ด้านหลังจะเป็นลายเซ็นหลวงปู่แขกครับแบบนี้พี่แล้วก็ต่อโค้ดนะครับ แขกประภาโสนะครับ รุ่นนี้ครับแล้วก็จะมีปั๊มตาวัดชัดเจนลันเลขกำกับชัดเจนนะครับเอาไปองค์ละนะพี่นะ200 บาทพอครับณตอนนี้เหลือยอดไม่มากแล้วนะครับ สายเหนียวเมืองพิษณุโลกครับน่าเก็บเลยนะครับ หลวงปู่แขกท่านนะครับ ถือว่าเป็นเกจิชื่อดังอีกหนึ่งสายนะครับ เด่นทางด้านสายเหนียวนะพี่นะ ต่อมาเลยนะครับ หลวงพ่อเงินครับมีหลายๆท่านถามหานะครับ วันนี้ได้มา1องค์นะครับ เหรียญหลวงพ่อเงินนั่งพานนะครับรุ่นเงินพันล้านนะครับ รุ่นเนี้ยครับออกในนามวัดคลองคูนนะครับ หลวงพ่อวันวัดคลองคูนปลุกเสกเดียวนะครับองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำมันปูครับ ต่อโค้ดเงินลันเล่กำกับชัดเจนด้วยนะครับ รุ่นเนี้ยครับ หลวงพ่อเงินเงินพันล้านนะครับ หลวงพ่อเงินท่านนะครับ เป็นครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อวันนะครับ หลวงพ่อวันท่านสืบสายตำราครับ จากหลวงพ่อพิษวัดคำมังแบบนี้พี่ หลวงพ่อโพวังหมาเน่านะครับ สายหลวงพ่อเงินเลยครับเอาไปเหรียญละ150 บาทนะครับ รุ่นเนี้ยครับมีไก่คู่แบบเนี้ยพี่ก็เด่นทางด้านโชคลาภด้วยนะครับหลวงพ่อเงินแบบเนี้ยพี่เงินทองนะครับ ไหลมาเทมานะครับ150 บาทเท่านั้นนะครับ ต่อมาเลยนะครับมาที่รายการนะครับ พระชินราชนะครับ รุ่นเนี้ยครับชินราชนะครับ รุ่นฉลองศาลาการประเรียนครับวัดราชสัทธารามนะครับ รุ่นเนี้ยครับจังหวัดพิษณุโลกนะครับ รุ่นเนี้ยครับเสกหลายวัดมากนะครับ แล้วก็เสกนะครับนานนะครับ1 ปีพี่เสกข้ามปีนะครับรุ่นเนี้ยครับหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอนะครับ เกจิชื่อดังจังหวัดชัยนาทนะครับ ก็มาร่วมเสกด้วยครับ แล้วก็รุ่นเนี้ยครับเขาก็จะนำมวลสารครับของเกจิที่มาร่วมเสกแต่ละวัดพี่เอามาหลอมนะพี่นะเป็นมวลสารด้วยครับรุ่นนี้นะครับหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับ หลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอแบบนี้พี่ แล้วก็เกจิชื่อดังนะครับ จังหวัดพิจิตรหลายคณาจารย์ครับ หลวงปู่พิมพ์แบบนี้พี่หลวงปู่พิงค์นะครับร่วมเสกนะครับ รุ่นนี้ครับพิธีนะครับมหาจักรพรรดิเลยครับ พิธีใหญ่มากนะครับ รุ่นนี้ครับ แล้วก็จะมีรอยจานนะครับ รุ่นนี้ครับ มีรอยจานด้วยครับ รุ่นนี้ครับ รุ่นนี้ครับหลวงพ่อวันวัดคลองคูนท่านนะครับ เมตตาจารย์อัคระให้นะครับนางพญาขออภัยพี่ชินราชนะครับชินราชพิษณุโลกนะครับ รุ่นนี้ครับแล้วก็ตรงบริเวณนะพี่นะหน้าผากนะครับขององค์ชินราชแบบนี้พี่จะมีเป็นแปะทองแบบนี้พี่เป็นลงรักทองแบบนี้พี่สวยเลยครับเอาไปองค์ละนะพี่นะ250 บาทพอครับ จัดโปรโมชั่นให้เลยนะครับ 250นะปกติจะเปิดอยู่องค์ละ350นะครับรุ่นนี้ครับเอามาบวกบางๆให้พี่เลยนะครับรุ่นนี้ครับน่าเก็บมากครับแล้วก็พิธีใหญ่มากนะครับรุ่นนี้ครับ ต่อมาเลยครับมาที่รายการโพงาม21พิมพ์ลึกนะครับรุ่นนี้ก็น่าสะสมนะครับหลวงพ่อกวยเสกจับต้องได้นะครับรุ่นนี้ครับหน้าปกเนื้อผงน้ำมันปี21นะครับหลวงพ่อกวยท่านนะครับมอบมวลสารนะครับให้ปลุกเสกด้วยครับแล้วก็รุ่นนี้จะมีนะครับพระผงแตกหักนะครับปางอุ้มบาทนะครับวัดโพงามที่นะครับหลวงพ่อสิริงดำวัดท่าซุงแบบนี้พี่แล้วก็เกจิชื่อดังครับเปิดกุปลุกเสกนะครับหลวงพ่อชมวัดตะลุแบบนี้พี่แล้วก็หลวงพ่อเชื้อนะพี่ร่วมเสกนะครับเป็นมวลสารนะพี่นะผงปางอุ้มบาทแบบนี้ครับเอามาบดแล้วก็ทำเป็นนาคปกด้วยครับรุ่นนี้ครับพระประจำวันเกิดนะครับหลวงพ่อกวยเสกพี่พระดีจับต้องได้นะครับณตอนนี้เหลือยอดไม่มากแล้วนะครับพิมพ์ลึกนะครับส่วนมากครับจะพบเจอพิมพ์ตื้นนะพิมพ์ตื้นพิมพ์ลึกต่างกันยังไงครับถ้าเกิดเป็นพิมพ์ลึกนะพี่นะตรงปกตรงนี้พี่ตรงปกตรงนี้พี่เขาจะนูนๆคมๆนะพี่นะ ตรงปกตรงนี้พี่เขาจะนูนๆคมๆนะครับคมชัดแบบนี้เลยนะครับเรียกง่ายๆนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นพิมพ์ตื้นนะพี่นะพิมพ์ตื้นครับองค์หน้าปกเขาจะตื้นๆเลยพี่แล้วก็ตรงซุ้มพี่ตรงซุ้มเขาก็จะตื้นนะพี่นะผงเขาก็จะแบบตื้นๆแบบนี้พี่ด้านหลังนะครับวัดโพงามก็ปั๊มตื้นนะองค์นี้พิมพ์ลึกยอดนิยมด้วยนะครับแบ่งบูชาให้นะครับองค์ละ400 บาทพอครับหายากมากนะรุ่นนี้ครับแล้วก็รูปถ่ายหลวงปู่เย็นนะเอามาเฉลี่ยให้ละกันนะครับรูปถ่ายหลวงปู่เย็นครับรุ่นหนึ่งนะครับรุ่นนี้ครับออกในนามวัดกลางชูศรีเจริญสุขนะครับปี22นะครับ ด้านหลังตัวพอด้วยครับตัวพอมหัศจรรย์เลี่ยมเดิมวัดนะปกติจะเปิดอยู่องค์ละ300ครับเอาไปองค์ละ250 บาทพอครับ250 บาทเท่านั้นครับแบ่งบูชาให้เลยนะครับหลวงปู่เย็นครับเกจิชื่อดังเลยนะครับแล้วก็ต่อมาครับแหวนนะครับหลวงปู่บุตรดานะครับวัดป่าใต้พัฒนารามก็มีนะครับรุ่นเนี้ยครับแหวนรุ่นแรกนะครับรุ่นเนี้ยครับยุคต้นนะครับปี 2563นะโดยประมาณนะครับรุ่นเนี้ยครับสวยเลยครับแหวนรุ่นแรกนะครับต่อโค้ดชัดเจนนะครับ หลวงปู่บุตรดานะพี่นะวัดป่าใต้ครับเกจิชื่อดังสายหลวงปู่สุขนะครับเป็นแหวนหล่อโบราณด้วยครับเอาไปวงละ350 บาทพอครับบวกบางๆให้เลยนะครับปกติผมจะเปิดอยู่วงละ400 450นะพี่นะเอาไป350ครับเหลือไม่กี่วงแล้วนะครับแหวนหลวงปู่บุตรดาครับรุ่นแรกด้วยนะครับเล่นหากันพี่เนี่ยต้องมี 400-500 ขึ้นนะครับรุ่นนี้ครับ สวยเลยพี่แหวนหลวงปู่บุตรดานะครับแล้วก็ต่อมาหลวงพ่อเพี้ยนนะครับวัดเกินกฐินก็มีนะครับองค์นี้จะเป็นเหรียญหน้าเสือ3ห่วงนะครับเนื้อนวโลหะผิวกับดำนะองค์นี้ครับมีกล่องเดิมให้นะครับหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินครับรุ่นนี้ออกปี56นะครับทันตัวหลวงพ่อเพี้ยนท่านปลุกเสกนะครับหน้าเสือก็เด่นทางด้านมหาอำนาจแบบนี้พี่แล้วก็โชคลาภนะครับเอาไปองค์ละนะพี่นะ300ครับเนื้อนวะโลหะนะครับ เนื้อนวะโลหะนะครับแล้วก็ทองเหลืองก็มีนะครับ ทองเหลืองก็มีพี่ทองเหลืองเอาไป200นะครับหน้าเสือนะครับ หลวงพ่อเพี้ยนนะครับหลวงพ่อเพี้ยนท่านก็จะเด่นทางด้านครับ โชคลาภแคล้วคลาดแบบนี้พี่แล้วก็ท่านก็จะเก่งทางด้านพี่ตะกรุดหนังเสือนะครับ ทางด้านพี่เครื่องรางต่างๆนะพี่นะหน้าเสือนี่ก็ถือว่าเป็นเครื่องรางนะครับเอาไป200นะครับทันตัวหลวงพ่อเพี้ยนท่านปลุกเสกนะครับแล้วก็คู่แบ่งปันครับของหลวงพ่อหวันก็มีนะครับ รุ่นนี้ครับพี่เม็ดยาเจ้าสัวปี59นะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อทองแดงครับด้านหลังพระพุทธนะครับหลวงพ่อหวันท่านนะครับ จะทำตามนะครับ หลวงพ่อเงินเลยครับ เม็ดยาจิ๋วแต่แจ๋วครับรันเลขกำกับด้านข้างชัดเจนด้วยนะครับเดี๋ยวผมส่องให้ชมนะครับเขาจะมีรันเลขตรงนี้พี่ด้านข้างชัดเจนนะ ผมเอามาแบ่งให้นะครับ ถ้าเป็นทองแดงจองจากวัดเหรียญละ50ครับพี่ทองเหลืองจองจากวัด100นะ ผมขอเปิดเป็นคู่นะครับ ไม่แยกนะครับ เอาไป150 บาทนะแบ่งให้ราคาทุนเลยนะครับ เม็ดยาเจ้าสัว59นะครับ หลวงพ่อหวันวัดคลองคูนนะครับทันตัวหลวงพ่อหวันท่านปลุกเสกนะครับ เกจิชื่อดังจังหวัดพิจิตรนะครับ แล้วก็ต่อมาหลวงพ่อทองคำนะครับ สุวโจนะครับ เกจิชื่อดังจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็มีนะครับรุ่นนี้ครับพิธีจันทร์ซ้อนจันทร์นะครับ จันเพนปี62นะครับเป็นพระผงใบลานแม่นางกวักนะครับโภคทรัพย์นะครับ รุ่นนี้ครับของหลวงปู่ทองคำนะ เกจิชื่อดังนะครับ รุ่นนี้ครับเนื้อผงแบบนี้พี่โชคลาภนะครับ รุ่นนี้ครับผู้หญิงของเหมาะเลยพี่เอาไป150 บาทพอครับด้านหลังถุงเงินถุงทองนะครับ หนุนดวงดีแบบนี้พี่โชคลาภโภคทรัพย์นะครับ แล้วก็ต่อมาเลยครับเหรียญหลวงพ่อวันนะครับ วัดคลองคูนอัปปะก้านะครับรุ่นนี้ครับรุ่นมหาเฮงครับรุ่นนี้เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับรุ่นนี้ออกในนามนะครับพี่นะ วัดอ้อมร่มนะครับ รุ่นนี้ครับสวยเลยนะครับ หลวงปู่นะครับหลวงพ่อวันนะครับ รุ่นนี้ครับปี57นะครับ มหาเฮงนะครับ แต่ก่อนพี่เล่นหากันองค์หนึ่งพี่500-600ขึ้นนะครับเพราะว่าจองจากวัดเหรียญละ300นะครับ รุ่นนี้ครับผมร่วมบุญมาจากทางวัด300นะวันนี้ผมมาเปิดแบ่งปันให้ละกันนะเอาไม่ถึงนะฮะเอาไป200พอครับ มาพร้อมตลับเดิมๆนะครับเฉลี่ยแบ่งปันให้เลยครับ รุ่นนี้ครับเนื้ออัปปาก้านะครับ เอาไป200พอครับ เหรียญนะพี่นะวัดอ้อมร่มนะครับ รุ่นนี้ครับ ต่อมาเลยครับมาที่รายการนั่งพานนะครับ ของหลวงพ่อเมียนวัดบ้านจะเนียงวนารามครับ รุ่นนี้ครับจองแพงมากนะครับ ถ้าจำไม่ผิดหลังแบบจอง500แล้วก็ธรรมดาจอง300นะครับรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญของนะพี่นะหลวงพ่อเมียนวัดบ้านจะเนียงครับ เกจิชื่อดังนะครับ หลวงพ่อเมียนวัดบ้านจะเนียงวนารามบุรีรัมย์นะครับรุ่นนี้จะเป็นเหรียญนะครับชินบัญชรชนะมารแบบนี้พี่ด้านหลังอักขระยันนะองค์นี้ครับหลังยันครับองค์นี้ครับเอาแบบเฉลี่ยเลยพี่เอาไป250 บาทพอครับ หลังยัน250นะครับแล้วก็หลังแบบเหมือนครับพี่เอาไป350พอครับ หลังแบบเหมือนนะครับ แบบนี้พี่เป็นชุดกรรมการครับเอาไป350นะครับเหรียญสวยพี่นะ หลวงพ่อเมียนวัดบ้านจะเนียงวนารามครับเหรียญชินบัญชรนะพี่นะรุ่นนี้ครับ ต่อมาเลยครับมาที่รายการตะกรุดนะครับเพชรพิจิตรหลวงพ่อหวันวัดคลองคูนนะครับรุ่นนี้ก็หายากนะครับเขาจะมีอุดเทียนชัยนะครับ มีอุดเทียนชัยหลวงพ่อหวันลงไปด้วยนะครับรุ่นนี้ครับพิธีปลุกเสกดีมากครับเกจิร่วมเสกหลายคณาจารย์นะครับเป็นตะกรุดปั๊มเพชรพิจิตรนะพี่นะ เอาแบบเฉลี่ยเลยพี่ปกติจะเปิดอยู่ดอกละ450นะดอกนี้ขอ350บาทพอครับ ดอกนี้350นะพี่นะของหลวงพ่อหวันวัดคลองคูนนะครับเพชรพิจิตรนะครับรุ่นนี้เขาก็จะมีตะกรุดนะพี่นะผ้าห่อศพนะครับตะกรุดรุ่นนั้นก็เล่นหากันหลักหลายร้อยหลายพันนะครับสร้างน้อยมากนะรุ่นนี้ก็น่าเก็บเลยครับเป็นตะกรุดอุดสีพึ่งเทียนชัยแบบนี้พี่ เอาไปนะครับ350ของหลวงพ่อหวันนะครับแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการเหรียญหลวงปู่ศุกร์นะผมขอเปิดเป็นชุดนะครับเหรียญลงยาครับองค์นี้ครับเป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับ เหรียญเงินลงยาธงชาตินะครับ รุ่นนี้ครับออกในนามโรงเรียนชัยนาทพิทยาคมปี56นะครับครบรอบมรณะ90ปีหลวงปู่ศุกร์นะครับแล้วก็ลงยาฟ้าแบบนี้พี่ปกติผมจะเปิดอยู่นะครับองค์ละ300นะ2องค์600นะครับวันนี้ผมจัดโปรโมชั่นให้ครับ ซื้อ2นะครับ400บาทพอครับแถม1นะครับรุ่นนี้ครับปิดเนื้อเงิน2องค์ครับ400แถมให้อีก1องค์นะพี่นะในมูลค่านะครับ400บาทเท่านั้นนะครับจัดโปรโมชั่นให้เลยนะครับรุ่นนี้ครับจองจากวัดเหรียญละ300ครับเนื้อเงินครับแล้วก็เนื้อทองเหลืองนะครับถ้าจำไม่ผิดจองจากวัด150นะชุดนี้ครับเอาไป400บาทพอครับ เฉลี่ยให้เลยนะพี่นะแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการเหรียญหลวงพ่อปลดหนี้นะครับรุ่นนี้ครับรุ่นปลดหนี้รวยวันนี้นะครับวันนี้รวยนะครับวัดห้วยน้ำซับนะครับรุ่นนี้หลวงปู่มหาศิลาครับร่วมเสกด้วยนะครับหลวงปู่มหาศิลาหลวงพ่อสุริยันนะครับร่วมเสกครับลายธงชาตินะครับรุ่นนี้ครับด้านหลังพี่เป็นหลังเจดีนะครับวันนี้รวยแบบนี้พี่เอาไป150บาทพอครับหลวงปู่มหาศิลาร่วมเสกนะครับเหรียญหลวงพ่อปลดหนี้นะครับรุ่นนี้ครับ แล้วก็ต่อมาเหรียญพระเจ้าห้าพระองค์นะครับรุ่นนี้ครับพระเจ้าห้าพระองค์ครับวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับเขาค้อนะครับเพชรบูรณ์นะครับปี62ครับรุ่นนี้ครับ เป็นพระพุทธห้าพระองค์แบบนี้พี่สวยเลยครับเอาไป200บาทพอครับเฉลี่ยให้เลยนะครับ เหรียญนะครับวัดผาซ่อนแก้วนะครับรุ่นนี้ครับวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะพี่นะเอาไป200นะครับ แล้วก็ต่อมาเลยครับมาที่รายการเหรียญเซงลี่ฮ่อนะครับ รุ่นนี้ครับเป็นเหรียญนะครับอีกหนึ่งรุ่นเลยครับที่สื่อความหมายดีมากครับเซงลี่ฮ่อก็เกี่ยวกับทางด้านค้าขายร่ำรวยแบบนี้พี่เป็นเหรียญของหลวงพ่อวันนะองค์นี้ลงยาธงชาติด้วยครับวันนี้ผมขอเฉลี่ยแบ่งให้ละกันนะครับจองจากวัดมารู้สึกว่าจะองค์ละ200กว่าบาทนะถ้าเป็นยาธงชาตินะครับเซงลี่ฮ่อหลวงพ่อวันนะครับด้านหลังยันกระบองไขว้นะครับแคล้วคลาดปลอดภัยโชคลาภดีนะครับรุ่นนี้ครับรันเลขกำกับชัดเจนนะครับองค์นี้เลข213นะครับ ลายธงชาตินะเอาไป150นะครับเซ็งลี่ฮ่อหลวงพ่อหวันนะครับ แล้วก็ต่อมาองค์นี้จะเป็นลงยาส้มนะครับ ลงยาส้มแบบเนี้ยพี่ ลันเล่กำกับเหมือนกันนะครับ องค์เนี้ยครับ ลงยาส้มก็เอาไป150นะครับเซ็งลี่ฮ่อหลวงพ่อหวันนะครับ แล้วก็ลงยาเขียวนะครับ เซ็งลี่ฮ่อลงยาเขียวครับประจำวันเกิดนะครับ เอาไปนะครับ องค์ละ150บาทเหมือนกันครับ องค์เนี้ยครับเจ้าของเดิมเปิดผมมา450นะพี่นะชุดเนี้ยครับเอาไปนะครับเหรียญละ150ครับและลงยาเขียวครับองค์เนี้ยครับ แล้วก็ต่อมาองค์นี้จะเป็นลงยาน้ำเงินนะครับเอาไป150บาทเหมือนกันครับเฉลี่ยแบ่งปันให้เลยนะครับ วันนี้มีเข้ามาแบ่งปัน4เหรียญนะครับเหรียญเซ็งลี่ฮ่อนะครับของหลวงพ่อหวันวัดคลองคูณปี 2561 นะครับรุ่นนี้ครับน่าเก็บเลยครับทันตัวหลวงพ่อหวันท่านปลุกเสกนะครับ แล้วก็ต่อมาครับเหรียญนะครับ หลวงพ่อหวันวัดคลองคูณครับมหาลาภเหนือดวงนะครับ รุ่นนี้ครับก็น่าเก็บเลยครับเป็นเหรียญนะพี่นะทรงเสมานะครับองค์นี้เป็นเนื้อสัตตะโลหะนะครับเนื้อสัตตะโลหะหลังยันกระบองควายต่อโคพิเศษนะเอาไปเหรียญละ250บาทพอครับเลี่ยมกรอบพร้อมห้อยเลยนะครับเหรียญสวยใบหน้าคมชัดแบบนี้พี่ เอาไปนะครับ250บาทนะพี่นะของหลวงพ่อวันนะครับ เหรียญมหาลาภเหนือดวงนะครับปี58นะพี่นะ แล้วก็ต่อมาของหลวงพ่อโมครับวัดจันทนารามครับพระผงแบบนี้พี่แบบเหมือนหลวงพ่อโมนะครับรุ่นปลอดภัยครับออกในนามวัดโคกตโนดปี58นะเอาไป150บาทนะองค์เนี้ยครับ แล้วก็เหรียญนะครับเพชรพิจิตรเหมือนกันนะครับยอดนิยมนะครับรุ่นเนี้ยครับเป็นเหรียญหล่อโบราณนำฤกษ์ในงานวันพิธีนะครับลันเลขกำกับชัดเจนด้วยครับพี่แบบนี้ครับเป็นเหรียญนำฤกษ์นะหล่อโบราณแบบนี้พี่คราบเขม่าดำๆนี่เป็นนะครับการหล่อโบราณแบบนี้พี่เอาไปนะครับองค์ละนะครับ150บาทพอครับเฉลี่ยแบ่งปันให้เลยนะพี่นะได้มารู้สึกว่าจะ2หรือ300นี่นะครับพี่เอาไป150นะครับเหรียญเพชรพิจิตรหลวงพ่อหวันวัดคลองคูนนะครับรุ่นเนี้ยครับ หล่อโบราณนะครับแล้วก็เหรียญเมตตาครับหลวงปู่ฮกก็มีครับรุ่นบูรณะศาลานะครับรุ่นเนี้ยครับ หลวงปู่ฮกเกจิชื่อดังจังหวัดชลบุรีครับเหรียญสวยครับเหรียญเมตตายอดนิยมครับของหลวงปู่ฮกแบบเนี้ยพี่แต่ก่อนเล่นหากันนะครับ300 400ขึ้นนะครับ เหรียญเมตตาหลวงปู่ฮกหลังยันแบบเนี้ยพี่เอาไปนะครับเหรียญละ200บาทพอครับเฉลี่ยให้เลยนะพี่นะ200บาทเท่านั้นนะครับเหรียญเนี้ยครับโอเคนะพี่นะวันนี้ครับผมมีวัตถุมงคลนะครับมาแบ่งปันให้พี่ครับเพียงเท่านี้นะครับก็ชอบรายการไหนนะพี่นะก็แคปรูปรายการนั้นนะครับส่งมาให้ผมได้เลยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่นะกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ